กลับมาอีกครั้งนะคะกับเกมมือถือแนวสเปคต่ำออฟไลน์พื้นที่น้อยน่าเล่นที่สุดเอาใจมือถือสเปคต่ำไปยันกลาง ในวันนี้นะคะแอดมินก็ได้รวบรวมมาถึง สิบสาม อันดับเกมเลยนะ ก็ใครที่มีมือถือสเปคต่ำสามารถรับชมให้จบคลิป และทุกคนจะได้เกมกลับไปเล่นอย่างแน่นอนนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนั่นเองค่ะ และจะมีตัวเกมใดกันบ้างไปรับชมกันนะคะ
Doing tricks. Hey, we riding real smooth. So smooth.
อันดับหนึ่งกับตัวเกมนี้กันเลย Cyber Fighters นะคะ เป็นเกมมือถือแนว เอ อาร์ พี จี ที่จะพาทุกคนไปตะลุยในเมืองดีทรอยต์นะคะ ในปี สองพันหนึ่งร้อย นะ โดยที่เมืองแห่งนี้นะคะ ได้รับบทเป็นเรือนจำสำหรับการขังอาชญากรอันตรายนะ แต่ยิ่งนานวันความวุ่นวายก็ยิ่งทวีคูณ เราจำเป็นต้องปรับตัวต่อสู้เพื่อความอยู่รอดภายในเมืองนี้ให้ได้ ในเกมนั้นก็จะมีตัวละครให้ทุกคนนะคะ ได้เลือกได้หลากหลายเลยนะ แต่ละตัวนั้นจะมีสไตล์การต่อสู้ที่ไม่เหมือนกันจะปลดล็อกได้เราก็ต้องผ่านไปถึงด่านที่กำหนดเสียก่อน นอกจากนั้นก็จะมีโหมด Survival รอดตายให้นานที่สุด หรือว่าจะดวลกับผู้เล่นคนอื่นในโหมด Arena ก็มีเช่นกันนะคะ ถ้าสนใจดาวน์โหลดเล่นกันดูค่ะ
What's going on here?
Hmm. Obstacles on your way.
เกมที่สอง Fractal Space เป็นเกมผจญภัยไขปริศนาที่มาพร้อมกับมุมมองบุคคลที่หนึ่งกับกราฟิกสามมิติสุดสนุกนะคะ ที่ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากซีรีส์ Portal อย่างมาก ก็เริ่มต้นด้วยที่ตัวละครของเรานะคะ ได้ติดอยู่ในสถานีอวกาศแปลกๆ ที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ซึ่งมีเพียงเสียงที่คอยติดตามเราตลอดทั้งเกม แม้จะยังไม่แน่ชัดว่าสิ่งมีชีวิตที่ส่งข้อความเสียงเหล่านี้มา เป็นมิตรหรือว่าศัตรูก็ตามนะคะ ก็ในเกมจะมีปริศนามากมายให้เราได้ไข ก่อนที่จะหลบหนีออกจากสถานีอวกาศ และก็ห้องต่างๆมากมาย ปริศนาส่วนใหญ่นะคะ จะมีระดับความยากที่ปรับเทียบมาอย่างดีนะ และจะยิ่งซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆ เพื่อช่วยในการเดินทาง ก็จะมีพวกปืนช็อตไฟฟ้านะคะ และ jetpack ซึ่งใช้ในการเคลื่อนที่และก็แก้ไขปริศนาได้ ถ้าชอบเกมแนวผจญภัยแบบนี้ดาวน์โหลดเล่นกันดูค่ะ
ये पूरा पीटी मतलब साइलेंट हिल का पीटी जो था उसके स्टोरी को लेके बस कॉपी पेस्ट कर दिया, ये बहुत ही बुरी बात।
อันดับ สาม เกมนี้เป็นเกมแนวสยองขวัญกับชื่อว่า Granny Silent Playhouse ก็จะพาเพื่อนๆนะคะผจญภัยสุดทึกผ่านบ้านผีสิงเก่าร้างในหมู่บ้านบนเนินเขานะ และในขณะที่เรากำลังแก้ไขความลับอันน่าสะพรึงกลัวภายในบ้าน ก็จะได้สัมผัสกับฉาก cutscene มุมมองบุคคลที่หนึ่งอันน่าตื่นเต้น และก็เนื้อเรื่องอันน่าติดตามนะคะ เราก็ต้องหาทางออกไปจากบ้านแห่งนี้ให้ได้นะ แต่ก็ระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าคุณยายแกรนนี่จะคอยตามล่าเราตลอดเวลาด้วย และขอบอกเลยว่าในตัวเกมนี้จะมีตอนจบหลากหลายแบบมากๆนะคะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเล่นแบบไหนนั่นเองค่ะ ใครสนใจเกมแนวสยองขวัญดาวน์โหลดเล่นกันดูนะ
बंद हो गया, अच्छी बात है। तो लाइट भी मतलब साउंड कर रहा है, कौन ये साउंड कर रहा है मुझे नहीं पता। मुझे इस घर से शायद निकल।
เกมอันดับ สี่ ค่ะ Wrestling Empire เป็นเกมมวยปล้ำนะคะที่สนุกและก็มีศักยภาพสูง มาพร้อมด้วยระบบการเล่นที่ลึก และก็หมวดอาชีพที่หลากหลายนะคะ ก็ในด้านของหมวดอาชีพนะคะ จะให้เพื่อนๆได้สร้างตัวละคร แล้วก็ไต่เต้าจากนักมวยปล้ำหน้าใหม่ไปสู่แชมเปี้ยนให้ได้ นอกจากนี้ก็ยังสามารถปรับแต่งนักมวยปล้ำนะคะ สนามมวยแล้วก็แมตช์ได้อย่างอิสระค่ะ และไม่เพียงแค่นั้นตัวเกมนี้มันจะมีความเป็นตลกนะคะ และบอกเลยว่าเป็นมวยปล้ำสไตล์ย้อนยุคนะ กราฟิกก็ไม่ได้สวยงามนะคะ จะเน้นฮาๆแล้วก็ตลกมากกว่านะ ถ้าชอบแนวนี้ดาวน์โหลดเล่นกันดูค่ะ อันดับ ห้า นะคะ Spider Fighter ทู แน่นอนว่าเป็นเกมแนวแอคชั่นนะคะ ที่เราจะได้รับบทบาทเป็นฮีโร่ฉบับไอแมงมุมสุดมันนะ โดยที่รูปแบบการเล่นนะคะจะไม่มีอะไรมากนะ ซึ่งจะให้ทุกคนได้วิ่งสำรวจแผนที่ โหนใยขึ้นตึกปีนป่ายไปตามจุดที่กำหนดนะคะ เพื่อให้ออกกำจัดศัตรูไปเรื่อยๆ แล้วก็อัปเกรดตัวละคร พร้อมกับ skill ใหม่ๆ เล่นวนไปประมาณนี้นะคะ และหากดูตัวอย่างเกมแล้วสนใจสามารถดาวน์โหลดไปติดมือถือกันดูไว้ได้เลยค่ะ ต่อกับเกม หก กันนะคะ Zombie Poly เกมนี้เป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่หนึ่งหรือว่า เอฟ พี เอส ในสไตล์ของ Low Poly นะคะ หรือว่า Poly ต่ำก็ในเกมนะคะจะให้เพื่อนๆได้ต่อสู้กับพวกฝูงซอมบี้ในโลกที่ล่มสลาย พร้อมกับระบบการเล่นแบบออฟไลน์ มีปืนและก็อาวุธให้เลือกใช้มากมาย กราฟิกก็มีเอกลักษณ์แบบ Low Poly นะคะทำให้ดูสวยงามและก็น่าสนใจ ก็ครบกันเลยนะคะ ใครที่ชอบเกมแนวสไตล์ Poly บอกเลยว่าตัวเกมนี้มันมากๆ ลองดาวน์โหลดติดมือถือกันดูไว้ได้นะคะ อันดับ เจ็ด Airborne Motocross เกมนี้ก็เป็นเกมแนว Racing นะคะ หรือว่าปั่นจักรยาน ที่ก็ต้องคอยบังคับจักรยานของเรานะคะ ไปตามทางที่ขรุขระหรือว่าอุปสรรคข้างหน้านะ ก็จะมาพร้อมด้วยหลากหลายโหมดให้เลือกเล่น ก็จะมีโหมดแบบเล่นกับผู้เล่นคนอื่นนะคะ โหมดทำลายสิ่งกีดขวาง นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีเส้นทางให้ทุกคนได้เลือกเล่นมากกว่า สองร้อยสี่สิบ เส้นทางกันเลยนะคะ แล้วแต่คะแนนที่เพื่อนๆทำได้เมื่อทำได้ก็ได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะคะ เพื่อนำไปตกแต่งหรือว่าปรับแต่งในสไตล์ตามที่เราชอบได้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเกมที่เหมาะกับมือถือสเปคต่ำมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญเล่นเพลินมากๆ ดาวน์โหลดเล่นกันดูค่ะ ไปกันต่อเลยกับ Hillside Drive เกมแนว Racing นะคะ ที่จะให้ผู้เล่นได้ออกวิ่งไปตามภูมิประเทศต่างๆ ในตอนเริ่มต้นของเกมนะคะ อาจจะมีรถให้เราได้ใช้ไม่ดีมากนัก เพื่อนๆก็ต้องวิ่งไปข้างหน้าให้ไกลที่สุด เพื่อที่จะสะสมเงิน เอามาใช้ในการปลดล็อกใหม่ๆ ที่แรงขึ้น วิธีการบังคับในตัวเกมก็ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่กดเหยียบคันเร่งด้านขวา และเหยียบเบรกด้านซ้าย วิ่งไปอย่าให้คว่ำหัวทิ่มก็พอ แล้วหากเราไปได้ไกลเท่าไหร่นะคะ เงินก็ยิ่งได้เยอะมากขึ้นเท่านั้น พอเงินเยอะก็สามารถเอามาอัปเกรดรถ อัปเกรดล้อ แล้วก็เครื่องยนต์ต่างๆ ให้แรงทันสมัยไปได้ไกลกว่าเดิม ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเกมที่เล่นง่ายนะคะ แล้วก็เล่นเพลินเหมาะสำหรับมือถือสเปคต่ำค่ะ ดาวน์โหลดเล่นกันดูนะ อันดับ เก้า Paperie ในตัวเกมนี้ทุกคนจะได้ควบคุมไฟบินของเครื่องบินกระดาษต่างๆ ซึ่งเป้าหมายหลักของเราในตัวเกมนี้นะคะ ก็คือการเคลื่อนที่เครื่องบิน aircraft เครื่องเล็กของเราเหล่านี้ให้ผ่านทางโค้งต่างๆ ที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆฉากต่างๆนะ ส่วนการควบคุมนะคะบอกเลยว่าง่ายมากๆ เพียงแค่ขยับโทรศัพท์ของเราไปทางซ้ายหรือว่าทางขวา เพื่อที่จะเคลื่อนที่เออเครื่องบินกระดาษของเรานะคะ แต่ระหว่างนั้นก็ต้องคอยดูเส้นทางนะคะ ที่มีอุปสรรคขวางข้างหน้า เพื่อนๆก็สามารถปัดนิ้วขึ้นลงบนหน้าจออุปกรณ์ของเราได้เลยค่ะ ถ้าสนใจเกมเล่นง่ายๆ กราฟิกไม่หนักนะคะ ตัวเกมนี้เลย ดาวน์โหลดเล่นกันค่ะ อันดับที่ สิบ กันแล้วนะคะกับ Ninja Arashi ทู จะเป็นเกมแนวแพลตฟอร์มแอคชั่นนะคะ ที่สานต่อเรื่องราวของนินจาที่เกษียณแล้ว ซึ่งต่อสู้กับกองกำลังชั่วร้ายที่อยู่เบื้องหลังการตายของครอบครัวของเขา นอกจากรูปแบบการเล่นแบบแพลตฟอร์มแล้วนะคะ ตัวเกมก็ยังมีการเสนอกลไกใหม่ๆด้วย อย่างเช่นความสามารถในการฆ่าศัตรูด้วยดาบ การผลักสิ่งของหนัก การว่ายน้ำใต้น้ำ การหลบภัยในพายุหิมะ แล้วก็การขี่ร่มฝ่าลมนะคะ ด่านต่างๆนั้นก็จะมีความหลากหลายมากขึ้น ศัตรูมีความอันตรายมากขึ้น แล้วก็พวกกับดักต่างๆที่ซับซ้อนมากขึ้น แล้วทองที่เราสะสมในด่านต่างๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้อัปเกรดและพัฒนาทักษะต่างๆได้ค่ะ บอกเลยว่าเล่นฟรีเล่นมันไม่ต้องใช้เน็ตอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ดาวน์โหลดเลยกันค่ะ เกมที่ สิบเอ็ด Drive Mad เป็นเกมขับรถแนวอินดี้นะคะ ที่เน้นฟิสิกส์สมจริงและก็ด่านสุดท้าทาย โดยในเกมนี้นะคะ ทุกคนต้องใช้การควบคุมที่เรียบง่าย แตะซ้ายเพื่อเบรก แตะขวาเพื่อเร่งนะคะ เพื่อที่จะนำรถยนต์ฝ่าอุปสรรคต่างๆ ไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้ จุดเด่นในตัวเกมนี้ก็คือด่านที่มีความหลากหลายและก็คาดเดาไม่ได้ กราฟิกก็สวยงาม ระบบการปลดล็อกยานพาหนะใหม่ๆและยังสามารถเล่นได้โดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกมแนวอาร์เคดที่เล่นง่าย กราฟิกไม่สูง แต่ก็สนุกนะคะ ดาวน์โหลดเล่นกันได้ค่ะ เกมที่ สิบสอง นะคะ Fiery Rider เป็นเกมแนวขับรถหรือว่า Racing อีกเช่นเดียวกัน ที่เราจะได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ที่เบรกเสียในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด วิธีแก้นะคะก็คือลงเนินไปเร็วๆ และพยายามไม่ให้ชนสิ่งกีดขวางใดๆที่อยู่ข้างหน้าเรานั่นเองค่ะ ด้านการควบคุมนะคะบอกเลยว่าง่ายสุดๆ เนื่องจากไม่มีเบรกนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ทุกคนทำได้ก็คือขับไปเร็วๆทางซ้ายแล้วก็ทางขวา ตัวอย่างเช่นถ้าทุกคนชนอะไรบางอย่าง ก็อาจจะเป็นก้อนหิน ตัวของคนขับเองนะคะ จะลอยเคว้งคว้างไปในอากาศแบบตลกๆนะคะ แล้วเพื่อนๆก็สามารถดูคลิปการพลาดท่าของคนขับในแบบ slow motion ได้ด้วยค่ะ ก็กำลังมองหาเกมแนวเล่นชิลๆสบายๆ กราฟิกที่ไม่สูงมากหรือว่าไม่หนักนะคะ ดาวน์โหลดเล่นกันดูค่ะ แล้วเราก็มาถึงกับอันดับตัวเกมสุดท้ายกันแล้วนะคะ กับเกมที่ สิบสาม ชื่อว่า Neodori Forever ก็จะมาปิดท้ายกันด้วยที่เกม Racing อีกเช่นเดียวกันนะคะ ที่เราคู่แข่งหลากสีกำลังรอที่จะแข่งขันกับทุกคน ในสภาพแวดล้อมที่มีชีวิตชีวาหลากหลายนะ เกมก็เล่นแบบง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่การมาขับรถของเราไปในทิศทางตามถนนที่ตัวเกมกำหนดให้ แล้วก็เอาชนะหรือว่าแซงหน้าคู่แข่งเป็นอันดับหนึ่งให้ได้นะคะ แล้วที่ชอบมากกว่านั้นก็คือตัวเกมมาพร้อมด้วยกราฟิกในสไตล์ย้อนยุคนะคะ หรือว่าแนวพิกเซลกันด้วย รถยนต์นะคะก็มีปลดล็อกได้ไม่ซ้ำมากกว่า ยี่สิบห้า คัน มีรอบกลางวันกลางคืนนะคะด่านสนามแข่งต่างๆที่ให้เลือกเล่นเพียบเลยค่ะ ใครที่ชอบนะคะดาวน์โหลดเล่นกันดูนะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังมองหาเกมสเปคต่ำเล่นนะคะ หรือว่ามือถือใครที่ไม่แรง หาเกมเล่นชิวๆสบายๆนะคะ ก็รับชมได้เลยนะ แล้วหากชอบให้แอดมินเอาเกมแนวสเปคต่ำมาฝากบ่อยๆ ยังไงเพื่อนๆก็กดไลค์นะคะ กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกับช่องของเรากันด้วยค่ะ หน้าที่ของแอดมินก็หมดกันแล้วนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ